มะระชีสเค้กนะคะ
พี่ตาลอันนี้นะคือได้กลิ่นเลยอ่ะ
ไหน
มันได้กลิ่นมะระเลย
ทำไมกินเข้าไปทั้งหมดเลยสิ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Jinta Homemade Icecream นะคะ มี icecream แบบหลากหลายที่ทุกคนไม่เคยกินแน่นอน เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน
ใช่
อันนี้คือ
ไอติมรสกล้วยปิ้ง อร่อยไหม
กล้วย
กล้วยปิ้งเลย
ปิ้งใช่
ที่มีรสหนึ่งที่ขายดีเป็นรสจัดจ้าน
นี่ค่ะสับปะรดพริกเกลือ spicy pineapple ชิมนะคะ
แซ่บไหมจ๊ะ เปลือกมะพร้าว เหมือนไหม เหมือนเปียกปูนไหม พี่ลูกตาลกับขนมตาล
<laughs> จะกินตัวเองแล้วนะคะ ก็เป็นกลิ่นไอตัวขนมตาลเลย
มะระชีสเค้กนะครับมะระที่เรามาต้มกับยัดไส้หมูอะครับ
นี่ไงปีเตอร์อ๋อ ก็ว้าวแล้วนะ
แปลกแปลกใหม่เกิน แปลกใหม่เกิน
เฮ้ยไม่เหมือนเมื่อกี้ก็คือว้าวแล้ว แต่นี้ว้าวกว่า นี่คือ
มะระชีสเค้กครับ
มาละ
มะระชีสเค้กนะคะ
พี่ตาลอันนี้นะคือได้กลิ่นเลยอ่ะ
ไหน
มันได้กลิ่นมะระเลยอ่ะ
อ๋อแต่มันไม่ <laughs> เธอกินขมเหรอ
กินขม กินขม
กินเลย ทำไมกินเข้าไปทั้งหมดเลยสิ ไม่ขม
แต่เดี๋ยว after taste มันจะมาขมปลายตอนท้าย
มันต้องกินอีกนิดนึง
โอ๊ย ใช่ มันจะขมตรงโคนลิ้นหน่อยๆค่ะ
นิดเดียวค่ะนิดเดียว คือทำไมเริ่มต้นถึงแบบว่านำอย่างเงี้ยค่ะมะระหรืออะไรอย่างเงี้ยมาทำเป็น icecream ค่ะ
คือตอนแรกไปออกตลาดงานสีเขียวอะครับพวกตลาด
ค่ะ
green market อย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นพี่ๆเกษตรกรที่ เขาจริงๆเขาปลูกผลไม้ดีๆผักดีๆมา แล้วทำไมเราไม่ลองเอามาทำเป็นรสชาติ icecream ดูอะไรอย่างเงี้ยครับลองมา create เป็นรสชาติที่แบบเหมือนเข้าถึงง่ายคนคิด ว่าใครกินก็ได้หรือว่าทำให้มันสนุกเพิ่มขึ้นมาหน่อยครับเป็นรสชาติสร้างสรรค์
ค่ะ สนุกจริงค่ะ สร้างสรรค์มาก
เขาก็ไม่ใช่ว่าเราทำธุรกิจอะไรแล้วข้างบ้านเราจะไม่ชอบขี้หน้าเราแล้วก็ต้องรักเราเพราะฉะนั้นเขาก็
<laughs> ช่วยกันไปด้วยกัน
ไปด้วยกันแล้วยิ่งถ้าแบบเหมือนเรารู้ว่าไอติมมันมาจากไหนหรืออะไรเงี้ยวัตถุดิบมันมาอย่างนี้เราไม่ได้ทาน
ค่ะ
icecream แล้วเราจะแบบเหมือนเราได้รายได้อย่างเดียวลูกค้าได้ความสุขอย่างเดียวแต่ส่งไปถึงเกษตรกรต้นทางด้วยรู้สึกว่าเขามีคุณค่าแล้วเขาแบบมีคนเห็นค่าของเขาอะไร
สุดยอดเลย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ